การบริพาทด่าว่าพระภิกษุผู้ทรงศีล เป็นกรรมหนักมาก พวกเราอย่าไปทำเด็ดขาด บางว่าต่อๆกันมาก็หลงเชื่อ ผสมโรงด่าว่าท่านด้วยความคึกคะนอง กรรมนี้น่ากลัวนัก ผู้บุกเบิกให้เกิดพัฒนาการใหม่ๆในช่วงแรก มักจะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไม่เห็นด้วย เพราะขัดกับความคุ้นเคยเดิม แม้ในวงการพระพุทธศาสนาก็เช่นกัน พระมหาเถระผู้มีคุณูปการ ต่อพระพุทธศาสนาจำนวนมาก ต่างก็ประสบกับการวิพากษ์วิจารณ์โจมตีอย่างหนักมาแล้ว เพราะคนเรา พอไม่เข้าใจก็ไม่ชอบ จึงหาเรื่องจับผิดด่าว่า ใส่ร้ายป้ายสี อาทิเช่น พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ผู้ออกเดินธุดงควัตร ตั้งใจปฏิบัติธรรม บุกเบิกสร้างพระป่าสายอีสาน ก็เคยถูกครหาว่า อวดอุตริมนุสธรรม หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช เคยเขียนวิจารณ์ว่าสอนผิดจากพระไตรปิฎก ที่บอกว่าไปสนทนาธรรมกับพระอรหันต์ ที่นิพพานแล้วได้ ครูบาศรีวิชัย ผู้นำศิษยานุศิษย์ สร้างทางขึ้นพระธาตุดอยสุเทพสำเร็จ ในเวลาเพียงสามเดือน และบุกเบิกแผ่พระธรรม อย่างกว้างขวางในแดนล้านนา ทั้งก็เคยถูกใส่ร้ายป้ายสี จนถูกจับขังถึงสามครั้ง ปลดจากเจ้าอาวาสถูกคุมตัวเข้ากรุงเทพ สมเด็จพุทธาจารย์ หรือหลวงพ่ออาจผู้วางรากฐาน ให้มจร เติบใหญ่เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์หลักในปัจจุบัน ทรงพระไทย ไปเรียนกรรมฐานกับพระพม่า กลับมาบุกเบิกสร้างสายธรรม ปฏิบัติยุบหนอพองหนอในไทย ก็เคยถูกข้อกล่าวหา จากสังฆนายกในยุคนั้นว่าปาราชิก และสมเด็จพระสังฆราชมีพระบัญชาให้สึก ถึงขนาด ถูกจับสึกเรื่องผ้าเหลืองออก ต้องนุ่งขาวห่มขาว อยู่ที่สันติบาลสี่ปี แต่สุดท้ายศาลก็พิพากษาว่าท่านไม่ผิดจริง จึงกลับมาครองผ้าเหลืองใหม่ ก่อนมรณภาพ ได้เป็นถึงผู้รักษาการแทนสมเด็จพระสังฆราช หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ผู้บุกเบิกการปฏิบัติแบบมโนมยิทธิ ก็เคยถูกกล่าวหาว่าปาราชิก เพราะอวดอุตริมนุสธรรม อวดอ้างว่าไปสวรรค์ไปนิพพานได้ หลวงพ่อพุทธทาส ท่านก็เคยถูกกล่าวหาว่าเป็นพระบ้า เพราะเทศปากเปล่าโดยไม่ถือใบลาน ซึ่งคนในยุคนั้นไม่คุ้น ถูกกล่าวหาว่าเป็นพระมหายานพระนอกรีต เพราะชอบสอนเรื่องสุญญตา คำสอนของท่านนาคารชุน ชอบแนวคิดแบบเซน แต่ท่านก็สามารถดึงปัญญาชนจำนวนมาก ให้หันมาสนใจศึกษาพระพุทธศาสนาด้วย หลวงตามหาบัวก็เคยถูกกล่าวหาอวดอุตริมนุสธรรม อวดอ้างว่าตนเป็นพระอรหันต์แล้ว แต่พูดจาหยาบคาย จับเงินจับทองผิดพระวินัย ระดมผ้าป่าช่วยชาติ ซึ่งไม่ใช่กิจของสงฆ์ หวังจะขึ้นเป็นใหญ่ในวงการสงฆ์ทางลัด แต่ท่านก็สามารถสร้างศรัทธาในหมู่ชาวพุทธได้มากมาย ผู้ที่เคยบริพาทด่าว่าพระมหาเถระเหล่านี้ จะต้องแบกบาปมากเพียงใด น่าคิดที่ว่า ผู้ที่เคยบริพาทด่าว่าพระมหาเถระเหล่านี้ จะต้องแบกบาปมากเพียงใด ตอนกำลังด่าว่าท่านทุกกรณี ก็จะมีลักษณะคล้ายกัน คือแต่ละคนก็จะคิดว่าท่านไม่ดี ไม่ใช่พระแล้ว ด่าแล้วไม่บาปได้บุญ ด้วยการปลุกระดมกันและกันด้วยโทสวาท ให้เกิดความเกลียดชังอย่างงมงายมากๆ เหมือนท่านไม่ใช่คน แต่พระมหาเถระเหล่านี้แต่ละรูปก็ได้พิสูจน์ด้วยการอุทิศตน เพื่อพระพุทธศาสนาจนตลอดชีวิตของท่าน สิ่งที่แต่ละรูปได้สร้างไว้นั้น ต้องทำด้วยชีวิต ผู้ที่ไม่บริสุทธิ์ใจ ถ้าทำอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าคิดว่าผู้ที่ด่าว่าท่าน ครูบาศรีวิชัย สมเด็จพระพุทธาจารย์ คนเหล่านี้ต้องรับกรรมหนักเพียงใด ส่วนพระที่มีเจตนาไม่บริสุทธิ์นั้น มักอยู่ได้ไม่นาน ก็มีเหตุให้ต้องออกไปเอง สมตาม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า พระธรรมวินัยนี้เหมือนทะเล ที่จะซัดซากศพขึ้นฝั่งในที่สุด ดังมีตัวอย่างให้เราเห็นอยู่มากราย โดยเราไม่ต้องไปผสมโรงด่า ให้เสี่ยงต่อบาปกรรม การบริภาษพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลเป็นกรรมอันหนัก ตัวอย่างวิบากกรรม ของผู้บริภาษพระภิกษุผู้ทรงศีล ในครั้งพุทธกาลที่เมืองสาวัตถี มีชาวประมงจับได้ปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่ง มีสีเหมือนทองคำแต่ปากเหม็นมาก จึงเอาไปถวายพระราชา พระราชารับสั่งให้นำไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พอปลาอ้าปากเท่านั้น กลิ่นเหม็นก็คลุ้งตลบทั้งเชตวันมหาวิหาร พระราชาถามพระศาสดาว่า ทำไมปลามีสีเหมือนทองคำแต่ปากเหม็น พระศาสดาตรัสตอบว่าปลานี้ พบในอดีตเป็นภิกษุชื่อกัปปิละ มีความรู้มากทะนงในความรู้ของตน เที่ยวด่าบริภาษพระภิกษุที่ไม่เชื่อคำของตน น้องสาวว่าพระภิกษุตามพระกัปปิละ เพราะคิดว่าท่านรู้มาก พระกัปปิละตายแล้วจึงไปเกิดในอเวจี เมื่อสิ้นพุทธันดรหนึ่งแล้วมาเกิดเป็นปลาด้วยเศษแห่งวิบาก เนื่องจากท่านเคยท่องบนคัมภีร์สรรเสริญคุณพระเจ้า จึงได้อัตภาพมีสีเหมือนทองคำ แต่เพราะเป็นผู้ด่าบริภาษพระภิกษุทั้งหลาย กลิ่นเหม็นจึงฟุ้งออกจากปากของเธอ จากนั้นพระพุทธเจ้า ทำให้ปลาพูดได้ด้วยพุทธานุภาพ พระราชาถามพระศาสดาว่า ทำไมปลามีสีเหมือนทองคำแต่ปากเหม็น พระศาสดาตรัสถามปลาว่า เจ้าชื่อกัปปิละหรือ ปลาตอบพระเจ้าข้า ข้าพระองค์ชื่อกัปปิละ พระศาสดาถามเจ้ามาจากไหน ปลาตอบว่ามาจากอเวจีมหานรกพระเจ้าข้า พระศาสดาแม่ของเจ้าไปไหน ปลาตอบว่าเกิดในนรกพระเจ้าข้า พระศาสดาถามว่าน้องสาวเจ้าไปไหน ปลาก็ตอบว่าเกิดในมหานรกพระเจ้าข้า บัดนี้เจ้าจักไปที่ไหน พระศาสดาถาม ปลาชื่อกัปปิละกราบทูลว่า ข้าพเจ้าจักไปสู่อเวจีมหานรกดังเดิมข้า ดังนี้แล้วคิดถึงบาปกรรมที่ตนเคยทำ เศร้าเสียใจมากจึงเอาศีรษะฟาดเกลือตายในทันที กลับไปเกิดในนรกแล้ว มหาชนเห็นเรื่องราว ได้สลดใจมีขนลุกขนชูชัน การบริพาทด่าว่าพระภิกษุผู้ทรงศีลเป็นกรรมหนักจริงๆ พวกเราอย่าไปทำเด็ดขาด บางคนแค่ฟังเขาว่าว่ากัน ว่ากันต่อๆมาก็หลงเชื่อ ผสมโรงด่าว่าท่านด้วยความคึกคะนอง กรรมนี้น่ากลัวนัก ยิ่งโลกในปัจจุบันที่การสื่อสารออนไลน์ เป็นไปอย่างรวดเร็วกว้างขวาง ยิ่งต้องระมัดระวังมีสติ ไม่ไปตามแห่ทำบาปกับใคร การตัดต่อภาพใส่ร้ายป้ายสีพระภิกษุ ยิ่งผิดทั้งศีลผิดทั้งธรรม จะหาเหตุผลมาอ้างว่าทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพราะคิดว่าท่านไม่ดี เหตุผลนี้เมื่อตายแล้วตกนรก จะเอาไปอ้างกับยมบาลเขา ท่านก็ไม่รับฟัง ประพฤติปฏิบัติธรรมกับพระภิกษุรูปใด ที่เราถูกอัธยาศัย แนวปฏิบัติที่ถูกต้อง เราอย่าไปบริพาทด่าว่าพระภิกษุสงฆ์ เพราะยังรู้จักท่านไม่จริง แต่เอาเวลาไปประพฤติปฏิบัติธรรม กับพระภิกษุรูปใดก็ได้ ที่เราถูกอัธยาศัย มีความศรัทธาเลื่อมใสในตัวท่านดีกว่า ทำอย่างนี้เราจะไม่มีวิบากกรรม จะมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป ทั้งภพนี้และภพหน้า พระพุทธเจ้านั้นสอนให้เชื่อเรื่องกรรม ใครทำดีได้ดี ใครทำชั่วได้ชั่ว สอนให้เคารพในพระพุทธเจ้า เคารพในพระธรรม เคารพในพระสงฆ์ พระพุทธเจ้านั้นกล่าวว่า บุคคลผู้ลบหลู่ดูหมิ่นในสรณะทั้งสาม กรรมย่อมส่งผลให้ผู้นั้นเดือดร้อน ทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้า บุคคลผู้มีจิตคิดเลวทราม กล่าวตำหนิติเตียนพระสงฆ์ ย่อมพินาศย่อยยับไป ไฟไหม้บ้าน เกิดอุบัติเหตุ ขโมยขึ้นบ้าน บ้านแตกสลายขาดไร้ที่อยู่ ครอบครัวอยู่ไม่เป็นสุข มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อน เพราะกรรมที่ด่าพระสงฆ์ บุคคลผู้มีจิตคิดเลวทราม กล่าวตำหนิติเตียนพระสงฆ์ ย่อมหาเรื่องก่อกวนชวนทะเลาะวิวาท ขวัญขวายให้พระสงฆ์อยู่ไม่ได้ ขวัญขวายในสิ่งที่ไม่ธรรมวินัยสงฆ์ ขวัญขวายที่หาเรื่องแก่พระสงฆ์ผู้ทรงศีลธรรม ย่อมได้รับความทุกข์เดือดร้อนวุ่นวาย การงานไม่เจริญค้าขายไม่รุ่งเรือง บุคคลเมื่อตายจากโลกมนุษย์ เขาผู้นั้นจะตกนรกถูกไฟเผาไหม้อยู่ชั่วกาลนาน พญายมราชเตือนไว้ จงอย่าเป็นผู้หนึ่ง ที่ทำลายพระพุทธศาสนาโดยรวมเลย และอย่าเป็นผู้หนึ่ง ที่ทำให้ศาสนาเสื่อมโดยไม่รู้ตัว อีกทั้งก็อย่าเป็นผู้หนึ่ง ที่ทำให้อายุพระพุทธศาสนาสั้นลงไปอีก เพราะบาปกรรมตรงนี้ จะนำหายนะมาสู่ชีวิตทุกรูปแบบ จนเรารับไว้ไม่ไหวเลยทีเดียว ดังนั้น ในฐานะที่เราเป็นฆราวาสญาติโยม เราควรมีความเคารพต่อพระรัตนตรัย มีความเคารพในพระพุทธเจ้า เคารพในพระธรรม เคารพในพระสงฆ์ ให้การสนับสนุน ช่วยเหลือกิจการงานของคณะสงฆ์ ทั้งบำรุงพระสงฆ์ให้มีความผาสุก ท่าน จะได้มีกำลังจิตกำลังใจ ในการเจริญสมถธรรม บำเพ็ญภาวนา แผ่เมตตาให้กับลูกศิษย์ลูกหา หากมีจิตคิดระลึกได้แล้วไซ ยอมกลับตัวกลับใจ หันมาสนใจ หันมาเคารพนับถือ ในพระพุทธศาสนาต่อไป ย่อมไม่มีวันสายเกินแก้ หากไม่คิดกลับใจคิดใหม่แล้วไซ ความเสียใจจะเกิดมีภายหลัง ในเมื่อความตายใกล้เข้ามานั้นแล